โอ้โห เมนูเด็ดวันนี้นะครับ มีก้อยขม มีต้ม ต้มไอ้เครื่องในเนาะ ต้มเปื่อยเครื่องในนะครับผมแล้วก็ก้อยขม นี่พี่น้อง โอ้โห สุดยอดเลย นี่ โอ้โห โอเคครับผม มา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 กินข้าว เมนูมื้อเย็นกับจารย์สุขครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจารย์สุขอีสานไทโซ่เนาะวันนี้จารย์สุขอีสานไทโซ่จะพาพี่พาน้องมากินข้าวเมนูมื้อเย็นครับผม
แม่นจ้ะพี่น้อง
ก้อยขม ต้ม
ต้มแซ่บ
ไม่ใช่ต้ม ต้มเปื่อย
ต้มเปื่อย
ต้มแห้งนะครับผมมา
กินกับแจ่วขมๆเนาะพี่น้อง
กินกับเจียวขมนี่ครับ
อันนี้ก็คือหยังอ่ะ
เจียวขม พี่น้อง
อันนี้คือแจ่วนี่เมนูหลายค่ะพี่น้อง
โอ้เมนูหลายมาเนี่ยจารย์สุขขอลองเจียวขมก่อนครับเนี่ย
ไก่ไก่หนึ่งเนาะ
อืม เจียวขมกับต้มเปื่อยเครื่องในเนาะ
เต็มไปเบิด
อืม
อ๋อ
อืมแซ่บ ไปลงมือกันเลยครับผม ชวนพี่ชวนน้อง
ไก่บ้านพี่น้อง
กินข้าวเมนูมื้อเย็นโอ้
อืม
แซ่บๆคือเขาครับผมนี่ก้อยขมอ่าโคจรมาเจอก้อยขมแล้วอาทิตย์เนี่ย หลังจากเราไม่ได้กินมา
เขาเรียกอะไร
โอ้อาทิตย์กว่าละ
เมนู นิ้วโป้แดงนะ
อืม
อืมแจ่วขมพี่น้อง พอสิจุสิจำให้เบิ่งเนาะพี่น้อง
อืม
อืม อืม
ต้ม
ป๊าด
ต้มเปื่อยดีขนาดเลย
ขมมาลำ
อืม
ขมคัก
อืม
อืม
ต้มเนื้อเปื่อยกับเจลกับเจลขมหมูเข้ากัน
ขมแต่แท้
เข้ากันน้ำลำเลย อืม
อืม แซ่บ
ต้อง รีบกินครับเดี๋ยวเขามาเปิดน้ำเนาะ ลูกโดด อืม
อืม
เขาท่าได้มั้ยเนี่ย สำหรับคนที่ไม่ กินดิบทานดิบก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะพี่น้องเนาะ อืม กับเขาใหญ่ๆเลย
ใส่กับ กระเทียมโทน
อืม
อืม โหระพา
อืม แจ่วขม อืม แจ่วแซ่บ
ผมแห้งแล้วน่ะ ผมแบบสุดๆอ่ะ
แจ่วเพียเพิ่นเฮ็ดให้ครับ
อ๋อ สุดยอด อืม เลิศ
อืมแซ่บ ติด ขม นิด
ซุปต้มกับเปื่อยนะ
ต้มเครื่องใน โอ้ตอน สุดยอดแล้ว
แต่มันละลายในปาก
ชิ้นมัน ใหญ่มากเลยพี่น้อง
อืม
อืม ต้องกัดสองเทื่อ อืม
ไก่ก็มี เมนูไก่
อืม อืม ช่วงนี้ก็จะเป็น รายการอาหารอย่างเดียวไปก่อนนะครับผม อืม รายการชวนพี่ชวนน้อง กินข้าวอย่างเดียวไปก่อน อืม อืม ต้มเปื่อยเพิ่นจัดให้หนักครับ
ช่วงสุดท้ายไง
อืมอืม
ก็เลยหลายๆเนาะ อืม สุดยอด แซ่บแซ่บ
แจ่วเพี้ยสุดยอดเลย อืม
เผ็ดเด็ดดวง
อืม
ต้องเผ็ดๆเนาะ
ที่จัด
อืม นำผักลงไป
ถึงใจดี
เป็นยังไง อืม
แจ่วเพี้ย อืม
ต้มเพิ่นก็ให้หลายครับ อืม
เปื่อยดี
อืม
อืม ต้มกับเปื่อยดีครับพี่น้องเอ้ยนี่เจล เปียก อืม สุดยอดเลยครับผม อืม
สมมาพอควรไป
อืม
อิ่มไป
อืม กำลังแซ่บเนาะ
<laughs>
กำลังอร่อยๆมันหยุดไม่ได้เลยพี่น้อง อืม มันหยุดไม่ได้เลย อืม โอ้ โหดมากเลยอะ
อืม
โหดมากเลยเนาะพี่น้องเนาะ
ไกลบ้าน
ผู้หญิงบ้านไหนเป็นเหมือน บ้านนี้บ้างพี่น้อง กินโหด อืม ต้มขมอร่อย อืม แต่บ่เป็นหยังครับมันเขาต้มเปื่อยละฉีกก็ได้เลย เปื่อยดีมาก
อืม
โอเคเนาะ
อืม
สมมาพาควรครับผมจารย์สุขกับแม่เพวาย Channel ก็จะขอตัวลาไปก่อน เมื่อใดก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้จารย์สุขด้วยครับผมคลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ